ปัจจุบันการตัดเฉือนด้วย Insert Cutter แบบ End mill Type เป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากครับ ตั้งแต่งาน Rough ไปจนถึงงาน Finish เนื่องด้วยความยืดหยุ่นในการทำงานที่สามารถทำงานได้หลากหลายแอปพลิเคชัน แต่ปัญหาที่มักจะตามมาสำหรับ Insert Cutter แบบ End mill Type นั่นก็คือผิวที่มักจะมีรอยสะท้านเมื่อเราต้องทำงานลึกๆ เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยครับสำหรับ Holder แบบเก่า เนื่องจากผิวที่มีคุณภาพไม่ดี วิธีแก้ไขที่เรามักจะทำนั่นก็คือการลดความลึกในการตัดเฉือน ซึ่งจะทำให้เวลาในการผลิตเพิ่มขึ้นไปอีกครับ MST RED SCREW คือ Carbide Holder ที่ Built in เป็นชิ้นเดียวมากับ Arbor ทำให้มีความแข็งแรงมากกว่า Carbide Holder แบบปกติ ลดการโก่งตัวของ tool ลดปัญหาการสะท้านแม้จะต้องทำงานลึกถึง 300 มิลลิเมตร MST RED SCREW ยังรองรับการใช้งานกับเครื่องจักรที่มี Internal Coolant โดยไม่ต้องสั่งทำเพิ่ม สามารถใช้งานกับเกลียวขนาด M8 M10 M12 และ M16 รองรับการทำงานร่วมกับผู้ผลิต Insert ที่หลากหลาย มีความยาวให้เลือกสูงสุดที่ 225 มิลลิเมตร MST RED SCREW มีให้เลือกใช้งานกับ Arbor ถึง 3 แบบด้วยกัน ได้แก่ BT 40 BT 50 และ HSKA 100 จากการทดสอบ MST RED SCREW เทียบกับ Steel Holder และ Carbide Holder แบบปกติ โดยใช้ร่วมกับคัตเตอร์ขนาด diameter 32 มิลลิเมตร ทดสอบกับ Material S50C ด้วย speed และ Table Feed ที่เท่ากัน ผลการทดสอบข้างต้น จะเห็นว่า MST RED SCREW สามารถลดปัญหาผิวสะท้านได้เป็นอย่างดีครับ อีกทั้งยังสามารถลดเวลาการผลิตได้ถึง 2 เท่า และนี่คือสิ่งดีๆ ที่ Factory Max อยากจะมอบให้คุณครับ